เสียงมาเสียงมาเสียงมา มันต้องอย่างนี้ เอาละครับพอยังลูก อีกสองครั้ง อีกครั้งหนึ่ง ท่านต่อไปท่านเป็น ซี อี โอ นะครับผมน้ำพริกเผาหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับขอเรียนเชิญคุณจตุรงค์มกจกครับผม ขอเรียนเชิญครับ วันนี้มาด้วยครับพี่ลงของเราโอ้โหดู แม่ ถ้ามีพี่ลงขาดคนนี้ไม่ได้ครับขอเสียงดังต้อนรับน้องแจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีรวงศ์ คุณพ่อน้องคากินะฮะ ขอเสียงดังต้อนรับน้องโอมธนภักดิ์จงใจพระครับ และสุดท้ายพระเอกในเรื่องของเรา ขอเสียงดังต้อนรับหนุ่มเป้อารักษ์อมรสุภาสิริครับ เป้ อะไรนะ พี่เป้โทรมาเมื่อกี้ยังอยู่พี่อยู่เลย เอาไม่อยู่แล้วเหรออ่ะเป้โทรมาในโฟนอินเข้ามาขึ้นจอเลยขึ้นจอเลยฮัลโหลเป้ อยู่ดีๆโผล่หลังเลยนะฮะ เป้ครับ
มานะ อาตมารู้เรื่องที่ออมจะแต่งงานแล้วนะ เดิมทีอาตมาก็ดีใจมากและเชื่อว่าโยมพ่อกับโยมแม่ก็ดีใจเหมือนกันที่ออมจะเป็นฝั่งเป็นฝา แต่คนที่ออมจะแต่งงานด้วยเนี่ยดันเป็นพระเหมือนอาตมาแบบนี้มันไม่ได้ อาตมาไม่เห็นด้วยเด็ดขาด ฟังนะออม ยกเลิกงานแต่งงานนี้ซะ ออมจะแต่งกับใครก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่พระ
โอ้โห ฝากเป็นโฟนอินมาตัวจริงมาหรือเปล่าเป้ หลวงพี่เป้ครับ
หลวงพี่เป้ไม่มาแต่ว่าเป้อารักษ์มานะครับผม
เอาขอเสียงแรงกับเป้อารักษ์ครับ โอ้โห สุดยอด ผมก็หลงแสดงไปคุณเป้สักพักหนึ่งเลยนะฮะเป็นสคริปต์ที่สุดยอดมากๆจริงๆครับผม
แล้วก็ไม่รู้กันเลยนะครับเพราะเราคุยกันอยู่ข้างหลังซะนานเลย
ตานี่แข็งใส่กันเลยนะฮะนะครับผมสวัสดีผู้กำกับและก็นักแสดงทุกท่านด้วยนะฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงว่าเรื่องราวกับแต่งมั้งเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้างเกิดขึ้นได้อย่างไงบรรยากาศที่กองเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะฮะไหนๆก็มากันครบแล้วตอนนี้ขออนุญาตเริ่มไปที่ผู้กำกับกันก่อนเลยนะครับคุณอุ้ยกับคุณแมนนะครับนะฮะถามว่าเรื่องนี้เนี่ย เราได้ไปถ่ายทำกันที่ญี่ปุ่นกันจริงๆใช่ไหมครับพี่อุ้ยแมนครับ
ครับ
กี่เดือนอยู่ที่นั่นกันกี่วันกี่เดือนครับ
ไปรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า วันครับ
ยี่สิบห้าวันขนนักแสดงไปกันหมดเลย
ครับ
นะครับไปถ่ายทำกันยี่สิบห้าวันที่นู่นนะครับ ไปถ่ายทำที่ประเทศญี่ปุ่นมันต่างจากที่บ้านเรายังไงบ้างครับพี่แมนครับ
อย่างแรกเลยครับเวลาในการทำงานเรามีน้อยมากๆอ่ะ
มันก็นาฬิกาก็น่าจะเท่ากันแต่ทำไมมันมีน้อยกว่าที่บ้านเรา
พระอาทิตย์เขาตกเร็วครับ
ตกกี่โมงฮะ
สี่โมงไปแล้ว
สี่โมงเย็นมืดแล้วเริ่มค่ำแล้ว
ครับ มืดแล้ว ครับ
เพราะฉะนั้นต้องเริ่มงานตั้งแต่เช้าเลย
ครับ
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าพระอาทิตย์ก็ไม่มา
ก็ยังไม่มาอีกแสงก็ยังไม่ได้อีกไปประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
ครับ ครับ
ถึงสี่โมงเย็นก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเลย
ใช่ครับมัน
บรรยากาศที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับพี่แมนครับ
โอ้หนาวครับหนาวแล้วก็พวกเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบเอ่อตื่นมาก็ประมาณสิบกว่าองศาอะไรเงี้ยครับผมก็
ครับผม
นั่งรถไป นั่งรถไปที่ location อีกประมาณเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ
แล้วต้องใช้เวลานานอยู่เหมือนกันแล้วก็เรื่องสภาพอากาศก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมวางแผนเรื่อง schedule เรื่องอะไรให้ดีนะครับถ้าพลาดนิดเดียวก็อาจจะต้องแบบเลือกแบบใช้เวลาเลยไปทั้งวันเลยนะครับผม
ใช่ครับ
เมื่อกี้นี้ชมในตัวอย่างภาพยนตร์มียากุซ่าด้วย
ใช่ครับผมมียากุซ่า
อันนั้นของจริงไหมครับพี่แมนฮะ
อ่าไม่ใช่ครับผมมันเป็นนักแสดงของญี่ปุ่นครับผมที่เราใช่ครับ
เอาเป็นนักแสดง นะครับเป็นนักแสดงที่ casting มาแล้วก็มาเป็นยากุซ่าที่นั่น
ใช่ครับคือเหมือนเขาส่งคลิปอ่า casting มาให้เราดูแล้วก็เลือกนักแสดงญี่ปุ่นมาเล่นในหนังเรา
แต่เป็นคนญี่ปุ่นจริงๆแล้วสื่อสารกันยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ โอ้เรามีล่ามครับล่ามอยู่ประมาณ สามสี่ คนที่อยู่ในกองถ่าย
อ่าก็คือมีคนแปลให้ว่าฉากนี้ซีนนี้ต้อง acting action อะไรกันบ้างนะครับผมตรงนี้
คือการ ในการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีทีมงานญี่ปุ่นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วฮะ
ครับผม
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นสองเซตมีเซตของไทยด้วยและของญี่ปุ่นด้วยของญี่ปุ่นนี่เรามีทีมงานประมาณกี่คนนะครับ
ครับ
เป็นสิบไหมฮะ
เป็นเป็นสิบอยู่ครับ
เป็นสิบเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องประสานงานโคกันนะครับว่าวันนี้ต้องถ่ายอะไรกันบ้างนะครับอะไรที่คิดว่ายากที่สุดในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับพี่พี่แมนครับ
สเกลของงานมันเป็นงานที่ใหญ่มากฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ มันไม่บ่อยครั้งที่เราจะต้องไป ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติในประเทศของเขา
ครับผม
ในพื้นที่ของเขา
ฮะ
วัฒนธรรมของเขาการทำงานที่มันแตกต่างไปจากการทำงานในประเทศ
เพราะ
บ้างนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเป็นด่านสำคัญเลยเพราะว่าต้อง cooperate กันให้ได้
ใช่
นะครับว่าเราจะร่วมมือกันยังไงแล้วก็ทำงานแบบไหนกันบ้างนะครับผมเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแต่งมั้งคิดว่ามันมันเป็นเป็นยังไงบ้างครับเสน่ห์ของเรื่องนี้
ผมว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับแล้วก็เป็นเรื่องของพระสองประเทศที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยพระญี่ปุ่นกับพระไทยเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดวิธีอะไรที่คล้ายๆกันแต่ลึกๆแล้วการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันมาก
แตกต่างกันเลย
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่น่าสนใจของหนังเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเราจะได้ชมในภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ว่าความต่างของพระไทยกับพระญี่ปุ่น
ครับ
มีความต่างกันยังไง
ใช่
วัฒนธรรมต่างกันยังไงแล้วทำไมถึงต้องมาเป็นพระเฟยกับพระเป้ครับ ถามผู้กำกับนิดหนึ่งว่า casting กันยังไงมองเห็นอะไรในตัวน้องเป้กับน้องเฟยครับ
เริ่มจากพี่เป้ก่อนเลยฮะคือพี่เป้เนี่ยเราเราเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะฮะแล้วก็เรารู้รู้ฝีมือของพี่เป้อยู่แล้ว
รู้ทรงพี่เป้ละ
รู้รู้ทรงแล้วรู้ว่าคนนี้ฝีมือดีทำงานร่วมกันนะไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
แล้วมันเป็นจังหวะที่พอดีที่โปรดิวเซอร์ของเราเคยคุยเคยเกริ่นไปว่าพี่เป้อยากลองเล่นหนังพระดูบ้างไหม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะฮะ
จีบจีบหน่อยจีบจีบหน่อย
มันเป็นเรื่องยากนะครับให้นักแสดงมาโกนหัว
ครับ อืม
แล้วงานต่อไปเขาจะทำยังไงอ่ะนะเพราะฉะนั้น
ถูกต้องเพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือโกนหัวจริง
โกนหัวจริงครับ
โกนหัวจริงทั้งเฟยทั้งเป้เลยโอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นค่อนข้างหินเหมือนกัน
พี่เป้โกนคิ้วเลยครับ
แล้วเฟยอ่ะ
เคยไปไม่ต้องโกนครับพาญี่ปุ่น
อ๋อพระญี่ปุ่นไม่ต้องโกนคิ้วนะฮะแล้วชั้นในชั้นในพี่แอบถามได้ไหม
ใช่ ว่าไงครับพี่
ว่ากางเกงชั้นในพระญี่ปุ่นใส่ไหม
อ๋อใส่ครับใส่ปกติฮะ
ปกติเลย
ปกติครับปกติ
เป้อะโหวงไหม
เออไม่ไม่ไม่เนื่องจากไม่ได้บวชจริงครับก็เลยใส่ปกติครับผม
คือคือยังไงถ่ายไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นจะต้องไปคิดถึงตรงนั้น
อ๋อ โอเคโอเค
จะให้ลึกกว่านั้นก็คือยังยังยังเข้าห้องน้ำแบบปกติ
อ๋อนึกว่าต้องต้องอินแบบเป็นแบบทรงเรียวแบบตรงของจริงเลยอะไรอย่างงี้
อ่าใช่ใช่ อ่าไม่ต้อง method acting ก็ได้
โอเค นะครับผมเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านผู้กำกับได้มุมมองมาแล้วว่าทำไมต้องอความต่างของพระไทยกับพระญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างในภาพยนตร์เรื่องแต่งมั้งนะครับ
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
อะไรพี่อะไรพี่ลง
แม่งบ่นอยู่นั่นแหละชิบหายบอกไม่ถามกูเลยไม่ถามกูเลย
อ๋อใจเย็นนี่ยังไม่ถึงเลย
แป๊บเดียวไอ้ชิบหายเดี๋ยวเขาถามพระเอกนางเอกก่อนแล้วเดี๋ยวเขาถามถามออมแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามมึง
เออ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวพี่ถามแจ็คก่อนก็ได้นะถามเสร็จแล้วแจ็คแจ็คกลับเลยก็ได้
ไม่ไม่ไม่
บ่นอยู่นั่นแหละชิบหายเอ้ย
ไม่ได้บ่นไม่ได้พูดอะไรเลยเขา
เอาไม่พูดเลยเหรอ
แซวใช่ใช่ผมรอเป็นพอเป็นพ่อคน
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
จริง ใช่ครับ
เอากูผิด
มึงผิดอยู่แล้วไอ้ลง อ้าวเด็กดีใจเรียกไอ้ลง
เออใจเย็นเดี๋ยว
เด็กชอบ
เด็กชอบ
เด็กกลับชอบ
เดี๋ยวจะแวะไปหาแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ไม่รีบไม่รีบ
นะครับอ่ะถามพี่เป้นิดนึงดีกว่า
ครับพี่เชา
นะครับมาถึงฝั่งนักแสดงที่เราเพิ่งกล่าวไปคุณเป้นะครับก็เป็นหลวงพี่เป้รับบทโดยคุณเป้นี่แหละเปลี่ยนลุคจากเรื่องก่อนเยอะมากเลย ยากแตกต่างไหมครับจากที่เป็นคนที่อยู่ในแดนหนึ่งแดนสองแล้วก็มาเป็นแบบเรื่องนี้เป็นพระเลย
ความจริงแล้วผมเป็นพระก่อนนะครับ
อ๋อคือจบถ่ายจบก่อน
ใช่ครับถ่ายพระก่อนแล้วค่อยไปเข้าคุกอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
คือกลับใจแล้วก็กลับตัวไปอีกทีหนึ่งนะ
<laughs> ปิดไปปิดมา
ครับผมแต่สนุกสนุกตอนที่ได้รับโอกาสจะได้เป็นพระครับเนื่องจากว่า อยากหาเรื่อง ลองเป็นพระดูสักครั้งหนึ่งเราเล่นมาหลายบทบาทแล้ว
ท้าทายความรู้สึก
ท้าทายความรู้สึกครับ
ชอบไหมครับเรื่องนี้เป้ครับ
ก็ถามว่าจะให้รับอีกก็คงคิดนานครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันกว่าจะมาทำอย่างอื่นได้มันหลายเดือนครับ
อ๋อต้องรอผมขึ้น
คิ้วขึ้นช้าครับ ผมโอเคแต่ว่าคิ้วนี่ขึ้นช้ามากครับผม
โอ้โห อ๋อเหรอฮะเออนะครับทำไมถึงตัดสินใจ รับบทในภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็มีทีมงานที่เราเคยรู้รู้มือกันอยู่แล้วนะครับอย่างพี่แมนที่เขาเขียนบทสุดเขตเสด็จเป็ดด้วยนะครับ
อ่าพี่แมน
เป็นหนึ่งในทีมเขียนบทนะครับ
อ่าเป้ก็คุ้นเคย
แล้วก็ ใช่ครับเฟยน้องออมก็เหมือนกับว่าอยากร่วมงานด้วยกันนะครับ
ครับ
เจออารมณ์เจอพี่แจ็คด้วยครับทุกคนเลย
คิดว่าดูจาก character ของแต่ละคนแล้วเรื่องนี้น่าจะ
น่าจะน่าจะเฮฮาครับผม
น่าจะสนุกสนาน
แล้วก็ได้ไปอยู่ญี่ปุ่นฟรีเดือนหนึ่งผมก็ happy ครับ
เป็นไงบ้างญี่ปุ่นสนุกไหมญี่ปุ่นสนุกไหม
อร่อยครับ
หลังถ่ายจบอร่อยเลยเหรอเออโออิชิเดสโออิชิเดส
อร่อยครับผมมีแต่อาหารโอชิทุกทุกมื้อเลยครับ
สุโคย
yes yes yes
<laughs> นะฮะ
เห็นกินกันแต่ราเมงเลยสองคนเนี้ย
แล้วคนนี้ก็กินแต่โชยุเท่านั้นนะครับ
เอาเหรอฮะ
โชยุทุกมื้อครับ
อ๋อน้องเฟยก็มีโชว์อยู่
ใช่ ครับผมจริงก็อร่อยจริงฮะอาหารที่นู่นเขาโอ้โหฟิน
ฟินนะสดไหมสดไหม
ใช่ครับผม
สดครับ
สดไม่คาว
ครับนี่พูดถึงข้าวใช่ไหม
อาหารตอนที่กิน
ครับใช่ใช่อร่อยครับอร่อยครับ
ไม่คาวนะ เออนะฮะ
แต่ผมไม่ได้กินแค่สองคนนะครับ
อ่า
น้องออมก็กินด้วยตลอด
น้องออมไปด้วยเหรออ๋อหลังจากแบบเลิกเลิกงานเสร็จก็พาไปทานอาหารกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตที่นู่นเกือบเดือน
ใช่ครับแล้วก็ฟรีด้วยก็เลยสบายหน่อย
โอ้สุดยอดนะอิ่มฟรีแล้วมีเกียรติเนาะนะครับอยากไปอยู่แบบนั้นไหมอยู่ฟรีๆแบบนั้นสนุกไหมเป้
ถ้าไม่ต้องโกนหัวก็โอเคครับ
โอเคนะฮะเพราะด้วยด้วยอากาศด้วยด้วยอาหารด้วยนะครับน่าอยู่มากๆฉากไหนที่คิดยากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป้ครับ แบบเอาเราเหนื่อยเลยล่ะเล่นแบบโอ้โหเรื่องนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลานะครับที่แบบว่ามันกระชั้นชิดครับผม
ต้องเร่งถ่าย
มันไม่ไม่ได้ยากเกินไปทุกฉากแต่ว่าจำได้ว่าวันแรกๆเนี่ยผมไปกับเฟยแล้วเหมือนกับว่าไปถ่ายกลางแดด
อ่า
แล้วเราก็ไปยืนแบบด้วยสปิริตไงทำเป็นเท่ก็ไปยืนตากแดดกลับมาผิวหนังอักเสบว่ะแดดญี่ปุ่นมันแรงกว่าบ้านเราจริงครับ
จริงเหรอ อ๋อเพราะอากาศมันเย็น
เย็นแล้วเราก็ตากแดดไม่รู้เรื่อง
เราก็เลยไม่รู้เราก็เลยไม่รู้ว่าแดดมันปั้งมาขนาดนี้
กลับมาเราก็ไปทำทรีทเมนต์หมอบอกว่าเดี๋ยวก่อนมึงไปทายาก่อนผิวหนังอักเสบ
ผิวลอกอย่างนี้เหรอ
เออเราก็ว่าทำไมมันหน้าเราแดงนึกว่าสุขภาพดีปรากฏว่าอ๋อผิวไหม้
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าเลือดฝาดที่แท้ผิวไหม้เรียบร้อย
ครับใช่ ใช่ครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นซีนงานแต่งงาน
อ่า
อ่าใช่
เฮ้ย spoil หนังแล้วว่ะจบ
โอเคโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นก็นี่คือบรรยากาศนะเอานิดๆหน่อยๆภายในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับถามพี่ชายสุดที่รักไปแล้วน้องเป้ของเรามาถึงน้องสาวสุดที่รักกันบ้างน้องออม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องออมด้วย วันนี้น้องออมสวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากนะครับผมนะฮะเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวถามน้องออมนิดนึงว่า ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องออมด้วย
เรื่องแรกเลยค่ะใช่
เรื่องแรกเลยใช่ไหมครับนะครับมันต่างกับซีรีส์ต่างกับละครยังไงบ้างครับน้องออมครับ
คือเอาจริงๆเอาว่ามันเป็นเรื่องของเวลามากกว่าค่ะ ใช่ที่ที่มันต่างกันหมายถึงว่า
คล้ายๆกับพี่เป้
ใช่ค่ะใช่
นะครับผมช่วงเวลาที่ต้องแบบอาจสมมติเวลามันมีน้อยอาจจะต้องเร่งถ่ายกันนิดนึง
เออใช่ใช่แล้วก็มีอะไรต่างอีก
jet lag นิดหน่อยไปญี่ปุ่น jet lag
jet lag เหรอ มันห่างกันนิดเดียวเองนี่
อาจจะมีบ้าง
แห้งมากขอโทษครับรับรองว่าในหนังไม่แห้งแบบนี้ครับในหนังผมไม่ได้คิดมุกครับในหนัง
โหส่งให้น้องออมตาแข็งอีกแล้วเจ็ดแหละ
ส่งไม่ไม่ไม่คุยกันเลย
ถูกต้อง
โทษโทษ
นะครับน้องออมถือว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเกือบจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในการเล่นในเรื่องนี้เลย
ใช่ เหมือนเหมือนจะเป็นคนเดียวเลย
เจอ เจอผู้พี่พี่รับบทส่งบทกันเป็นยังไงบ้างกับพี่ๆในในกองนักแสดงทั้งทั้งหมดครับ
ก็ สนุกดีค่ะดูชายฉกรรจ์เขาเล่นกัน
อ่า
แล้วก็ได้เงียบๆรับมุกเขาไม่ค่อยทันเลย
เพราะฉะนั้นน้องออมก็จะเห็นพฤติกรรมอะไรหลายๆอย่างของพี่ๆที่คนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่เราเห็น
ใช่ค่ะใช่เห็นเห็นเยอะเลยค่ะ เรียนรู้มาเยอะเลย
<laughs> ใครแสบสุดในในแกงนี้
พี่เป้ค่ะ
พี่เป้อ้าวนะฮะพี่เป้แสบสุดอ้าวตูดครับเออนะฮะแล้วก็น้องพี่ๆเขามีการ train น้องออมบ้างไหมในการแสดง
เทรนค่ะ
ใครบ้าง
ณรงค์
พี่ลง พี่ลง train
ณรงค์สอนออมหลายซีนมากคือหมายถึงออมต้องเข้ากับณรงค์เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างเรายังทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ณรงค์ก็จะคอยช่วยแบบพูดอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิ
พี่จตุรงค์สอนน้องออมไงบ้างครับ
เอ็นดูออมเพราะว่าแม่เขาเคยเล่นเป็นเมียลุง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ในภาพยนตร์เหรอ
ละครหลายเรื่องเลยแม่เขาเป็นเมียลุงประจำเลย
เอาจริงว่า ก็คือ
เรื่องเนี้ยจะบอกให้
สวัสดีคุณแม่น้องออมด้วยนะ อ๋อเหรอ ก็เลยอ่ะนี่เหมือนลูกเราสอนซะหน่อยนึง
อ่า
นะฮะ
เรื่องเรื่องเนี้ยมี
คิดว่าออมมาเป็นลูกเลยจริงๆเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะฮะ
มีแฟนลุงลงกับแม่เล่นด้วยนะคะเรื่องเนี้ย
เอาจริงเหรอ
ต้องหาให้เจอ
ไม่รู้ไม่รู้หรอว่าเมียกูไปด้วย
อ่ะ
เดินเป็นตัวเดินเป็นตัวประกอบกับแม่น้องออมอ่ะ
เอาเหรอเอาล่ะเดี๋ยวต้องไป
ใช่
ใช่
ดูเรื่องนี้จะแวบเห็นแม่น้องออมฉากไหนกันบ้าง
ไม่บอกไปหาเอาเอง
นะครับผมแล้วก็มีฉากต้องเตะพี่แจ็คด้วย
ใช่เอาต้องเตะพี่แจ็คสงสารพี่แจ็คมาก
พี่เป้เป็นคนสอน
พี่เป้เป็นคนสอน
ยังไงครับน้องออมครับ
ก็ตอนนั้นพี่เป้บอกว่าบอกว่าอะไรพี่เป้บอกว่าอะไร
เตะๆไปเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
ใช่แล้วแล้วพี่เป้ก็บอกมันเตะไม่เหมือนมันเตะไม่เหมือนแล้วเขาก็เลยเตะให้ออมดูเขาก็เลยเตะพี่แจ็ค
เอาเรียบร้อยฉากนั้นก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ไม่แต่ผมปานีแจ็คอยู่แล้วแจ็คเป็นผู้มีพระคุณนะครับผม
อ๋อเหรอเรื่องอะไรฮะ
หลายๆโอกาสเลยครับผม
<laughs> โหสุดยอดนะครับอ่ะมาเขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าอยากเล่นบทไหนถ้าเลือกได้ในบรรดาแบบทั้งหมดเลยในเรื่องนี้เนี่ยอยากเล่นบทไหนกันบ้างน้องออมครับ
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
อยากเป็นพระไหม
คือแบบอยาก
โรยหัวไหม
ได้เหรอ
ลอง
อยากเป็นยากุซ่าไหม
พระได้เหรอ
อยากเป็นยากุซ่าหรอก็
อยากเป็น
ไม่เอาอ่ะยากเป็นพระละกันพระญี่ปุ่นจะได้ไม่ต้องโกนคิ้วเหมือนพี่เป้
อยากเป็นพระเหรอ เอาเป็นพระญี่ปุ่น เรื่องฝั่งด้วยอ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นต้องไปติดตามว่าต่างกันยังไงในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมาถึงนุ่มเฟยกันบ้างบรรดาทั้งหมดผมสนใจ character
ใช่ เฮ้ย
ครับ
น้องเฟยมันดูมันดี
ครับพี่
อยากให้เฟยเล่าถึง character พระชินหน่อยว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างอะไรที่
ครับ
ทำให้เฟยมาตัดสินใจรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่าอย่างแรกเลยคือผมรู้สึกผมชอบพล็อตมันก่อนพล็อตมันน่าสนใจดีเรื่องการแบบเรื่องการมาเปรียบเทียบระหว่างเอ่อสองนิกายครับของพุทธศาสนาอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบแล้วด้วยความที่โยน character มาที่ผมชอบเล่นแบบบทอะไรที่มันท้าทายอ่ะบทที่มันแปลกอะไรเงี้ยผมชอบแล้วอยู่ๆให้ผมมาเล่นเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ อ่า
แล้วก็ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นจริง ๆ ด้วย
อืม
แล้วก็พูดสำเนียงญี่ปุ่นก็ต้องพูดภาษาไทยครับก็ต้องเป็นสำเนียงญี่ปุ่นด้วย
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันน่าสนใจก็เลยรับเล่นมา
ยากไหมพูดพูดภาษาไทยในสำเนียงภาษาญี่ปุ่นลองสักนิดหนึ่ง
ก็ สิพูดได้นิดหน่อยครับก็
อ่า
แต่ว่าพอ พูดไม่ค่อยชัดครับ
อ๋อ ก็จะเป็นทรงนี้
ใช่พูด ใช่ได้จุดอะไรสัก
ยากมากเลยครับ
<laughs> ยากยาก
คือฝึกอยู่สักพักอยู่เหมือนกันนะ
มันเนียนมาก
เพราะว่าถ้าเสียงเหินออกสำเนียงอีกอย่างก็ไปอีกทางหนึ่งเลยนะ
คือใช่ตอนถ่ายๆไปมันจะมีบางจังหวะที่เอ้ยอันนี้ออกมงแล้ว
ครับ
อันนี้อันนี้เริ่มชาวดอยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องค่อยๆปรับกันลงมาครับ
อ่าอ่า เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆสกรีนในแต่ละซีนไป
ใช่แล้วก็ต้องพูดญี่ปุ่นก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นซีนที่ค่อนข้างยาก เราต้องพูดญี่ปุ่น
ครับผม
ประมาณหน้าหนึ่งครับยาวๆอะไรเงี้ยก็ค่อน
โอเค
ยาวมากออมเห็นแล้วบทพี่เฟิร์นคือยาวแบบทั้งหน้า
ข้างยาก ใช่
แต่สามารถผ่านได้เลย
เป็นภาษาญี่ปุ่น กี่เทคคะ
โหจำไม่ได้กี่เทคแต่ว่าก็ ตั้งแต่นั่งเครื่องไปครับ ยังไม่ได้หยุดท่องเลย
ก็ท่องบทตั้งแต่บนเครื่องเลย
ใช่คือจริงๆตั้งแต่ได้บทมาผมท่องทั้งวันถามพี่เป้ได้
จริงครับนั่งกินข้าวกันอยู่ผมสั่งอาหารผมหันมามันบุบบับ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 นึกว่ากินปรากฏว่าท่องบทญี่ปุ่นตลอดเวลาใช่
ท่องบทภาษาญี่ปุ่นกลัวสำเนียงเหิน
ใช่ ใช่ครับเพราะมัน
กลัวสำเนียงแตกอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะภาษาญี่ปุ่นเขาจะเสียงเขาจะค่อนข้าง monotone
ครับ
มันไม่เหมือนภาษาไทยที่เราจะพูดแบบหางเสียงจะขึ้นของญี่ปุ่นเขาจะแบบกดลงเลย
อืม โอเค
เราจะคนไทยเราค่อนข้างติดเพราะฉะนั้นมันยากนิดนึง
อ่ะเพราะฉะนั้นไปติดตาม character ของน้องเฟยได้กับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
วันนี้เวลาค่อนจำกัดไปที่ที่สตรงนิดนึงถือได้ว่าเป็นสีสันของภาพยนตร์เรื่องนี้ลืมไม่ได้เลยกับ character ที่จะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีสีสันทั้งขำทั้งตลกเรียกรอยยิ้มไป
ค่ะ พร้อมกันได้ไหมพร้อมกันตอบพร้อมกันได้ไหม
ได้เลย
ได้
เออ
นะครับแนะนำ character ตัดส่งเลยครับให้เรารู้จักหน่อยพี่ลงฮะ
คุณบุญส่งคุณบุญส่ง
คุณบุญส่ง
ครับ
นะครับเป็นไงบ้าง
ก็เป็น character รวมกลุ่มกับเด็กวัดนี่แหละครับเป็น
อ่า
character คน
มีแก๊งนี่ดูมีมีพี่โอมด้วย
คน
อ๋อมีพี่อมด้วย
พี่โอมด้วยสามคน
ครับ
เป็นแต่เป็นคนเดียวที่ทะเลาะทะเลาะกับหลวงพี่เป้ได้ครับ
อ่า
หลวงพี่เป้เกรงใจครับ
นะฮะ
ก็สามารถทะเลาะกันในในในเรื่องเลย
ก็คือเป็นแก๊งเด็กวัดที่เราลุยกับหลวงพี่ได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรา
คือท้าชนกับพี่เป้ตลอดเวลา
คือท้าพระต่อยอะไรเงี้ย
อ่า
นะฮะ
ชนกับเขาตลอดเวลา
เป็นคารวะที่หยาบคายหน่อย
ก็คือก็เป็นเป็นลูกศิษย์วัดนะครับพี่ลงฮะ
ใช่ครับเป็นกลุ่มกลุ่มพระกตายกกลุ่มกลุ่มคนในวัดนะฮะ
ก็จะมีพี่ลงมีน้องแจ็ค
อ่า ครับ
มีน้องออมสามคนไปไหนไปด้วยกัน
ครับ ใช่ อ่า
นะฮะแล้วก็ไปต่อสู้กับพระเป้
ใช่ครับ
ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
ความจริงถ้าไม่มีสามคนนี้ก็จะราบเรียบแต่ว่ามีสามคนนี้ก็จะสร้างอุปสรรคให้เรื่องราวนี้
อืม จะได้มีสีสันภายในวัดหน่อย
ใช่ครับผม
นะครับคิดว่าฉากไหนยากสุดครับพี่ลงฮะ
ฉากที่เอ่อฉากที่ ให้ให้ด่าหลวงพี่เป้ประมาณห้านาทีคนเดียว
ในเรื่องนี้เหรอ
กะไม่ได้ถ่ายไม่ได้ด่านะ
อ่า
ทะเลาะโวยวายหลวงพี่
อ่า อ่าฮะ
ห้านาทีคนเดียว
แล้วก็คือลองเทคไหมพี่ลง
ไม่ลองเทคทีเดียวผ่านเลยครับ
ทีเดียวผ่านเลยเหรอห้านาที
ครับ เขาบอกเอ๊ะดีมากแล้วเราพูดอะไรไปเราก็ไม่รู้ดีมากเลยเดี๋ยวรับแคบนะเหมือนเดิมอีกทีหนึ่ง
ไม่เหมือนแล้วดิ
แต่ก็เล่นได้เล่นได้
แต่ก็ไปได้
ใช่ครับ
โอเคนะครับผมมาถึงแจ็คบ้างนะครับแจ็คครับที่
ครับผม ครับ
ในเรื่องนี้มีชื่อว่า
อึ่งครับพี่
อึ่ง
ครับผม
character อึ่งเป็นไงฮะ
ทะลึ่งแล้วก็เป็นคนที่ชอบของเล่นญี่ปุ่นนะครับผมไปเพราะว่าผมต้องการ sex toy กับกับกินกระป๋องอะครับ
อ่าสบายจอกกระติ๋ม
ใช่ครับ
คุณเดินตามเสียงเพลงไทยเข้าไปเลยเขาจะเปิดเพลงไทยล่อไว้
ใช่ครับ ผมไม่ค่อยชอบตอแหลคนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังเป็นกันจริงครับแล้วก็ฝากสั้นๆง่ายๆครับไปดูเรื่องนี้คุณคุ้มแน่นอนเพราะว่าผมเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยผมจะมาดูเรื่องนี้เพราะอย่างเดียวเลย
ครับผม อ่า อ่า คือ
เห็นกระจูลงลง
แล้วเห็นจริงๆด้วย
เห็นกระเจียวจริงครับแต่เขาตัดทิ้งครับ
เอาแต่ทิ้ง
ผมเห็นคนเดียวครับ
ร่วมงานกับพี่ลงเป็นไงบ้างครับน้องแจ็คฮะ
ตูดลุงลงสวยครับแล้วก็ผมก็
คุ้นเคย
คุ้นเคยแล้ว
คุ้นเคยอยู่แล้ว
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าลุงลงอะครับเป็นคนให้วิชาผมเยอะในเรื่องของการถ่ายทำนะครับแล้วก็ลุงลงจะดูแลผมนอกจากในกองหนังแล้วเนี่ยชีวิตจริงอีกก็คือผมได้แต่งงานก็เพราะเรื่องนี้ด้วยครับ
ก่อนหน้าที่จะมีการเอาเอาแหวนไปให้แล้วขอแต่งงาน
เนี่ยครับลุงลง เนี่ยครับ
เฮ้ย
ไอ้นั่นซีนั้นอยู่ที่กองถ่ายนี้นะ
ใช่
เอาเรื่องนี้เหรอ
ใช่ครับ
ใช่วัน
ตอนขอแต่งงานนะครับอยู่ที่กอง
กับน้องไปหมดอะนะ
วันที่มันขออันนั้นน่ะแต่ก่อนหน้าอีกสองวันก่อนหน้าสองวันทะเลาะกันหน้าห้องกู
ใช่ครับ
อ่า
ทะเลาะกันหน้าห้องกู
เราก็บอกบทเลย
แล้วทะเลาะกันเถียงดังมากแล้วเมียลุงลงเปิดประตูเธอเธอเธอแจ็คเขาทะเลาะกับหม่อนนะ
อ๋อลุงลงก็พาเมียไปด้วย
ว่าทำไมอ่ะผัวฟรี แล้ว
โอ้คุณนี่แสบจริงๆใช้ใช้โอกาสนี้เลย
อ้าวพอดี อ้าวพอดีออมจะพาแม่มันไปเลย
แม่เขาไปเล่น
เออ
ใช่ใช่
ด้วยไง เขาเข้าฉากเลย
แม่เล่นไปเลย
เมียกูว่าเข้าฉาก
อ๋อเมียเข้าด้วย
เมียก็เข้าเดินคู่กับแม่มันอ่ะ
แม่ออมเล่นไปเลยแม่ออมเล่นกับลุงลง
เป็นเอ็กต้าเดินอยู่ข้างหลัง
อ๋อทะเลาะกันไปหมด
มีอยู่ฉากหนึ่งมีอยู่ฉากหนึ่งแม่ออมกับเมียลุงลงเดินคู่กันมาหลังพวกนักแสดงเป็นเอ็กต้า
ครับ
ใช่
ไม่มีพูดอ่ะ
ใช่
ไม่มีพูดอ่ะแล้วเขาก็เล่นนะ
เป็นนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวจำได้
เรา เราไปบอกเขาทำไมเมื่อกี้ให้เขาหายอยู่เลย
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ไปใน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 เรื่องนี้ก็ได้เข้าฉากหมด
ไม่ได้ได้เข้าฉากหมดเพราะบางจังหวะมันจะต้องมีคนเดินไปเดินมาหน่อยนึง
อาอาศัยเนี่ย stand-in หน่อย
แต่เรื่องนั้นไม่พีคอ่ะพีคที่ไอเนี้ยทะเลาะกับเมียมันก่อนที่จะแต่งงานนั่นแหละหน้าห้องหน้าห้องลง
แล้ว แจ็คเรื่องนี้คือน้องคากิมาเรื่องนี้ป่ะ
ใช่ครับก็ ทีมงานเขาจะขอว่าแบบว่าขออย่างเดียวให้คือถ้าทำงานที่เมืองนอกครับต้องตรงต่อเวลาครับ
อ่า
ก็คือต้องแบบเช้าเพราะว่าญี่ปุ่นมันมีเวลาจำกัดไงครับผมก็เลยแบบว่าไม่ไม่ทำช่วงไปถ่ายทำอะครับ
อ่าอ่า
มีมีอยู่ซีนหนึ่งมีมีอยู่ฉากหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ
อ่า
แล้วคุยอะไรกันอยู่นะ
อ๋อเขาเขาเขาถามว่าโทษทีครับน้องออมครับ
มีอยู่ฉากไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องเลยนะ
ผม
อ่า
ฉากที่เมียลุงลงอ่ะอยู่ในห้อง
อ่า
เออ
เธอเธอแจ็คทะเลาะกับใบหมอนแล้วเราเปิดมาดูอ่ะพอเปิดประตูออกไปละ
เป็นยังไง
อ่า
ไอ้นี่อยู่จังหวะนี้จังหวะนี้
ละเอียดด้วย
อ๋อโมโหแฟน
ละเอียด
ไปหมดนั่งอยู่
ส่วนส่วนไอ้นี่ส่วนไอ้นี่ยืนแม่งเอ้ยไม่ฟังกูเลย
เออ เออ
ทะเลาะกันเรื่อง
เรื่องอะไรจ๊ะ
เขากินเนื้อสัตว์เยอะครับแล้วไม่ยอมกินโยเกิร์ตก็เลยอื้อไม่ออกครับ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมผมด้วยผมด้วย
ทะเลาะ ทะเลาะทะเลาะกันเรื่องไอ้หมอนเดินในซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
แล้วมีคนญี่ปุ่น
อ่า
ขอไลน์
อ๋อเหรอโอ้น้องสวยไง
ออนไลน์ครับ ครับ
เรียบร้อย
ไปญี่ปุ่นต้องกินโยเกิร์ตด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ไหนทำ ไหนทำท่านั้นเนี่ยแม่งเอ้ยไม่ฟังกูเลย
อ่าฮะ
แอะ
กูบอกแล้วอย่าออกไป
ใช่ครับใช่ครับ
เออดูดิเนี่ยแฟนเราสวยไง
ครับ แต่คุณเป้ก็น่ารักเลยแหละครับ
ทำไมพี่เป้มาเคลียร์
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะโยนโยน
วนมาพี่เป้พี่เป้พี่เป้ทำไงพี่เป้
โยนโยนมั่ว
อะไรนะ
ช่วยปลอบไหม
ระวังหน่อยเด้อระวัง
อุตส่าห์ไปหาโยเกิร์ตมาให้กิน
เออ
เออแจ็คกี้ไม่ออกแจ็คเมื่อยหลังนั่งรถนานก็นวดให้แจ็คจะมาเล่นผมบนเวทีอ่ะให้โอมพูดอะไรบ้างดีกว่า
ดูแลดีดูแลดีครับ
อ่ะน้องโอม
เออโอม
น้องโอมถือว่าเป็นน้องใหม่เลยวันนี้ได้ร่วมงานกันเป็นไงบ้างกับพี่ลงกับน้องน้องแจ็คแฟนฉัน
ก็สนุกมากครับ คือได้ไปญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิตด้วย ใช่แล้ว
รับบทเป็นใครรับบทเป็นใคร
แล้วบทเป็นตอนครับผม
ตอส
ใช่
ตอสนะฮะ
ตอนก็จะเป็นแบบเด็กซ่าๆกวนๆก็ตรง character ผมอยู่แล้ว ใช่ แล้วก็ที่ที่รู้สึกดีที่สุดคือได้มาเล่นกับพี่เป้ ออม พี่เฟย พี่แจ็คนรงค์ก็คือแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้นรงค์สอนมุก แล้วก็เวลาเหงาๆก็มีพี่เป้ชวนไปเที่ยวครับผม สนุกมาก
เอา
ไปเที่ยวไหน
แล้ว
ไปเที่ยวไหน
พี่เป้ on tour แล้ว
เป้โดนอีกแล้วโอ้วันนี้โดนยาวเลย
เอาแล้ว เออสุข
เฮ้ยอย่าพูดอะไรเยอะเดี๋ยว
สุขค่อยเลยวะ เออ
ไปเที่ยวแบบไปไปปาเบสบอลเล่นกันอะไรอย่างงี้พี่เฟยก็ไป
โอ้ อ่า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 
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่ามีหยอดตู้ไหมมีหยอดตู้ไหม
มีมีครับ
นี่ไม่ไม่มีใช่
มีด้วย
อันนั้นวันวันพักครับวันพักก็จะหากิจกรรมทำกัน
อ่า โอเค
เห็นไปปีนผากันด้วยนี่
ปีนผาปีนปีนเขาปีนเธอปีนหมดแล้ว
โอ้ปีนเขาปีนเธอด้วย adventure สนุกไหมครับแจ็คครับอยู่ที่นู่นยี่สิบวัน
สนุกมากครับแล้วก็ลุงลงพาไปกินข้าวผัดลุงลง อร่อยมากเพราะว่าเขาจะมีเมนูของลุงลง
ยังไงยังไง
มี
ก็คือ
มีอยู่มีอยู่ร้านหนึ่งเป็นข้าวผัดเป็นร้านข้าวผัดที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วแล้วก็ลุงลงชอบมากก็เลยมาพูดกันในกองถ่ายว่าข้าวผัดลุงลงข้าวผัดลุงลงร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปถล่มกินกัน
ใช่ครับ แนะนำ ไปกิน
อ่าฮะ
เอ่อ
แล้วก็แบบผมก็
หนึ่งชั่วโมงทำได้สามชามอ่ะ
เฮ้ย
จริง
ทำไมทำได้น้อยจังอะ
ก็คนคนทำอย่างเงี้ย
แก โอ้
วันพักเราก็กะแบบว่าไปบอกพี่ๆน้องๆครับ
คือประประคองชีวิตก็ลำบากแล้ว
บอกพี่ๆน้องๆพี่ลุงลงแนะนำข้าวผัดลุงลงอร่อยมากไปสินู่นนี่ไปปุ๊บแม่งมีใส่ข้าวผัดกับไอ้ซอสเค็มๆอ่ะแล้วก็
อ่า อ่า โชยุ
โชยุอร่อยมาก
แค่นั้น
แต่มันอร่อยชิบหาย
อร่อยอร่อยมากเลย
โอ้โห
อร่อยขนาดที่ณรงค์กินทุกวันนะครับกินเมนูเดียว
ไปกินทุกวันเลย
เมนูเดียวกินทุกวัน
ใช่ครับ
ซึ่งร้านนี้ก็เปิดบริการให้จริงๆด้วย
ใช่ครับเพราะว่าตอนช่วงพักเบรกเขาจะมีให้พักกองเขาจะให้เงิน สองพัน เยนเนาะมันเงินมันพอเท่านั้น
คนต่อคน
ก็บอกหมด
อ๋อสองพันเยนตกเท่าไหร่อ่ะแจ็คสองพันเยน
สองพันเยนก็ได้ถ้าถ้าถ้าเก็บดีๆก็คำนวณดีๆได้อยู่ครับ
อ๋อหกร้อย
ใช่ หกร้อยก็ได้ข้าวผัดลงลง
อ๋อได้ผ่านลงลง
ใช่
นะฮะก็ไปกินกันสนุกสนานกันไป
อร่อยมากผมชอบมากครับ
อ่าฮะเอาล่ะนะครับวันนี้แค่คุยก็สนุกสนานขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากชมภาพยนตร์ก็เดี๋ยวไปชมในรอบวันกาล่านะครับผมนะครับวันนั้นก็น่าจะสนุกสนานกันสุดๆเลยทีเดียวกับภาพยนตร์เรื่องแต่งMonk นั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณอุ้ยนะครับคุณแมนผู้กำกับภาพยนตร์มากๆที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณพี่อุ้ยพี่แมนด้วยนะ